สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในเกมที่ 10 ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ทรัวเปิดบ้านเอาชนะนีส 1-0 บอกโดเสมอน็อง 1-1 แบรสเปิดบ้านเสมอกับแลงไป 1-1 FC เมตแพ้ให้กับแลน 0-3 สตาร์บุกเปิดบ้านถล่มแซงเอเตียน 5-1 มงเปริเย่เอาชนะลองไป 1-0 แล้วก็มักเซยถล่มลอริยงไป 4-1 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นปารีสนะที่เก็บไป 27 คะแนน อันดับ 2 ลองมีอยู่ 18 อันดับ 3 มาร์เซยมี 17 อันดับ 4 ถึงอันดับที่ 6 ครับมีนีส อองเช่ แล้วก็ลียงมีทีมละ 16 คะแนน อันดับ 7 แลนมี 15 อันดับ 8 ถึงอันดับที่ 12 ครับมีสตาร์บูกน้องโมนาโกลีลอริยงครับเก็บไปทีมละ 14 คะแนน อันดับ 13 กับ 14 อย่างมงปริเย่กับเคมองฟุตมีทีมละ 13 อันดับ 15 แรงมี 11 อันดับ 16 ทรัวมี 9 อันดับ 17 บอกโดมี 8 อันดับ 18 เม็ดมีอยู่ 6 อันดับ 19 เบรสมีอยู่ 5 แล้วก็อันดับสุดท้ายแซงเอเตียนเก็บไป 4 คะแนน ไปต่อด้วยดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้คงเป็นเกตาลาบอสที่ยิงไป 7 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 11 ครับคือวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 23 ตุลาก็จะมีแซงเอเตียนเปิดบ้านเจอองเช่ ตามด้วยคืนวันเสาร์ที่ 23 ตุลาน้องจะเปิดบ้านเจอเครมองฟุตและก็ลิวเจอกับเบรส ปิดท้ายด้วยวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลามีนีสเปิดบ้านเจอลียง ลองพบเม็ดลอริยงเจอกับบอกโด แลงพบทรัว แลนเจอกับสตาร์บุกโมนาโกเจอมงปริเย่แล้วก็มักเซยเปิดบ้านเจอปารีสแซงต์แชร์แมง